สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันตามนัดเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทำยังไงหน้าเราถึงล้างไตแล้วยังรู้สึกว่า ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะเราคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่สำคัญมากเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเป็น สิบยี่สิบ ปีที่ในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ดูกันอยู่นะว่าทำไมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยล้างไตเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือการทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองเนี่ยนะคะจะได้คุณภาพชีวิตที่ไม่ไม่เท่ากับคนปกติ จนกระทั่งหลังๆเนี่ยเขาจะวัดประสิทธิภาพของการล้างไตเนี่ยโดยที่ไม่ได้ดูแค่อัตรารอดชีวิตหรือว่าอัตราการนอนโรงพยาบาลเขาก็จะเริ่มมาวัดว่าสิ่งที่ผู้ป่วยบอกกับหมอเนี่ยอาจจะมีความสำคัญเพราะว่าจริงๆผู้ป่วยหลายคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการที่มีชีวิตยืนยาวพอๆกับการที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีดังนั้นเนี่ย เริ่มต้นเลยเราคิดว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย เลือกการล้างไตเพื่อมาการทำหน้าที่แทนไตสองอันที่หายไปเนาะ ปกติแล้วนะจุดที่เราเริ่มล้างไตเนี่ยไตเราเนี่ยทำงานอยู่ในระยะที่ห้านะคะก็คือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มล้างไตตอนหน้าที่ไตอยู่ที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อล้างไปหลายๆปีเข้าเนี่ยมันก็เหลือศูนย์นะนะไตเก่าเราไม่ได้เก็บไว้แล้วข้อสำคัญของมันเนี่ยมันมีหน้าที่หลักๆถึงสามอันอันแรกก็คือการทิ้งของเสียอันที่สองคือการปรับดุลเกลือแร่และอันที่สามคือการสร้างฮอร์โมนนะคะแต่ยังไงก็ตามถึงแม้เราจะเลือกการล้างไตวิธีไหนก็ตามเนี่ยมันทำได้เพียงแค่ข้อหนึ่ง บางส่วนด้วยนะแม้ว่าเราจะเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมซึ่งเป็นการทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองหรือล้างไตทั้งช่องท้องเราทำได้เพียงข้อหนึ่ง เราจะทำข้อสองและข้อสามเนี่ย ไม่ได้เลย และแถมข้อหนึ่งเนี่ยก็คือได้เพียงแค่ของเสียตัวเล็กดังนั้นเนี่ยเราว่า concept เนี้ยมีความสำคัญยิ่งนะคะแนวคิดนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าเรายังมีหน้าที่อีกหลายอย่างที่จะต้องดูแลตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำงานได้เพียงนิดเดียว มีความหวังเดียวเท่านั้นนะคะอย่าลืมถ้าเราอยากได้ครบถ้วนแทนไตได้ทั้งสองอันก็คือการปลูกถ่ายไตนะคะการปลูกถ่ายไตเป็นเหมือนเราเอาไตอีกข้างหนึ่งมาผ่าตัดใส่คนไข้เอาไว้ไตเก่าที่ยังมีอยู่มันก็ฝ่อไปแล้วไม่ทำงานไตที่สามเนี่ยก็เลยทำงานเต็มที่ได้เท่ากับสองไตค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่คนไข้อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะก็คือเรื่องยาเนาะ เราก็คิดว่าเราล้างไตแล้วมันจะครบถ้วนทุกอย่างแต่จริงๆแล้วหยิบถุงยากินมาก็เยอะอยู่ค่ะ เราเลยจำเป็นต้องกินยาให้ครบถ้วนเพราะว่ามันถึงจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอื่นๆได้ด้วยนะคะอันแรกก็คือเรื่องซีดเนาะ ปกติคนไข้ก็จะมีเหล็กกินบางคนก็มีเหล็กฉีด ไม่ว่าจะกินหรือฉีดแต่เหล็กมีคุณความหมายคือมันเป็นวัตถุดิบของเม็ดเลือดแดงนะคะการตรวจเช็คระดับเหล็กในเลือดมีความสำคัญเพราะว่าถึงแม้เราจะกินอาหารได้ ตามปกติแต่ไตวายทำให้เราดูดซึมเหล็กได้ไม่ค่อยดี ล้างไตโดยเฉพาะฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยจะมีการเสียเหล็กทำให้เขาอาจจะต้องใช้เหล็กเยอะ เขาก็ต้องฉีดเหล็กมากกว่าที่จะกินเหล็ก เรามีภาวะซีดเราต้องฉีดยากระตุ้นไขกระดูกอันนี้ก็มียาฉีดที่คนไข้เอากลับบ้านอยู่แล้วมากมายนะคะถ้าเป็นคนไข้ฟอกเลือดที่ทำที่ไตเทียมเขาก็ฉีดให้ที่ไตเทียมและบางคนก็จะได้ยาวิตามินที่ชื่อว่า folic acid เนี่ยนะคะในการที่ดูแลเรื่องตัว ซีดเหมือนกันเพราะว่าเป็นวิตามินอันหนึ่งที่ใช้ในการสร้างเม็ดเลือดแดงเหมือนกันค่ะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเราจะมียาหมวดนี้อยู่ นี่เราจะข้ามไปนะคะ คราวนี้เรามาดูยาหมวดถัดไปค่ะ ยาหมวดถัดไปเนี่ยคือโซดามินนะ คนไข้ฟอกเลือดจะกินเยอะกว่าเพราะว่า โซดามินเนี่ยมันลดความเป็นกรดในเลือด เราเลยต้องใช้ด่างลงไป กรดเนี่ยมาจากการกินอาหาร ถ้าเราอยู่ในเครื่องไตเทียมสี่ชั่วโมงอาทิตย์ละสามครั้ง ด่างเนี่ย เข้าไปในตัวเลือดคุณเฉพาะเวลาคุณอยู่ในเครื่องเพราะมันอยู่ในน้ำยาล้างไต ในวันที่คุณไม่ได้กินไม่ได้ฟอกเลือดอยู่ไม่ได้ไม่ได้เอาเลือดดึงออกมาผ่านตัวกรองคุณต้องกินด่างลงไปแทนซึ่งก็คือโซดามินค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกล้างไตทางช่องท้องในนี้เนี่ยมันจะมีด่างอยู่ในตัวมันเอง พอคุณแช่น้ำยาไว้ในท้องคุณก็เลยได้ด่างจากน้ำยาล้างไตเนี่ยเข้าเลือดตลอดเวลา ทำให้คุณเนี่ยบางคนก็ไม่ต้องกินโซดามินเลยแต่บางคนก็กินน้อยแล้วแต่คนคุณหมอเขาก็จะดูผลเลือดค่ะ ยาหมวดที่สามเนี่ยเป็นยาในหมวดของการปรับดุลแคลเซียมฟอสฟอรัสและก็พาราไทรอยด์หลักๆแล้วก็จะมียาเนี่ย จับฟอสฟอรัสในลำไส้ไม่ให้ถูกดูดซึมไปเท่าที่จะเต็มที่ที่จะทำได้เลยเพราะว่าเราล้างฟอสฟอรัสออกไม่หมดแต่เรากินฟอสฟอรัสลงไปทุกวันค่ะ บางคนก็ใช้ยาในกลุ่มแคลเซียมในการจับฟอสฟอรัสถ้าใช้ยากลุ่มแคลเซียมต้องเคี้ยวแคลเซียมพร้อมอาหารคำแรกค่ะ แต่ถ้าคุณเป็น non แคลเซียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่า sevelamer หรือว่าแลนทานัมเนี่ยก็ไม่ต้องเคี้ยวยาพร้อมอาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งเป็น active วิตามินดีเพื่อลดฮอร์โมนที่ชื่อพาราไทรอยด์บางคนก็จะกินยา active วิตามินดีกลุ่มนี้หรือถ้าคนไหนที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอยู่บางคนก็อาจจะได้กินหรือฉีดยากลุ่มนี้คือกลุ่มของ calcium mimetic agent นะคะ ยาอีกกลุ่มหนึ่งก็มียาขับปัสสาวะ ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ย รู้ตัวอยู่แล้วว่าเรากินน้ำและโซเดียมได้เท่าไหร่แล้วเราก็กินเหมือนคนปกติคือกินตามใจตัวเองไม่ได้เพราะมันทิ้งไม่หมด แต่ว่าถ้าคุณยังพอมีฉี่อยู่เนี่ยการกินยาขับปัสสาวะมันจะช่วยออกแรงอีกทางหนึ่งในการทิ้งน้ำและและโซเดียมไม่ใช่รอการล้างไตอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดคุณปัสสาวะเหลือน้อยมากบางคนเนี่ยไม่ต้องใช้ยาขับปัสสาวะแล้วเพราะว่าเหมือนไตเก่ามันเสียหายไปจนหมดแล้วการกินยาขับปัสสาวะก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากจะได้ผลข้างเคียงคือหูตึงได้นะคะ ดังนั้นเวลาคุณหมอเขาถามคุณว่าฉี่อยู่กี่ซีซีจริงๆมีความหมายนะ เพราะมันสามารถที่จะลดยาจนหยุดยาได้ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะกินยาค่ะ อีกอันหนึ่งที่คนไข้กลัวมันกันแล้วก็บ่นเยอะนะ ก็คือยาลดความดันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยยาลดความดันจำเป็นนะนี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรมีตั้งเจ็ดแปดชนิด แต่ละชนิดก็มีหลายยี่ห้ออีก เวลาที่เรากินยาลดความดันเนี่ย เรารู้อยู่ความดันสูงเกิดจากภาวะนี้ แต่ว่าบางทีเรามารอให้คุณคุมน้ำและโซเดียมได้ก็ไม่ไหวนะคะ เราก็ได้แต่บอกว่าเอ้ย ต้องใช้ยาความดันเพื่อกดความดันให้อยู่ ที่บ้านเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ คนนึงเนี่ยเฉลี่ยจะกินประมาณ สองถึงสาม ชนิด มันอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวว่ากินยาเยอะแล้วอันตรายอะไรเงี้ย น่าจะต้องกลัวว่ากินยาความดันแล้วคุมความดันไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มากกว่าค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นยาอื่นๆ ยาลดไขมัน ยาหัวใจ ยาเกาต์ และบางคนก็มีอาการยิ่งมากนะ หมอก็ยิ่งอัดยาลงไปนะ ยิ่งมีวิงเวียน บางคนก็ให้ยาแก้วิงเวียน บางคนมีชาก็ให้ยาแก้ชา บางคนมีท้องอืดแน่นท้องก็ให้ยาขับลม ยาลดกรดอบบานเลยคราวนี้ พอบานมากๆ บางคนเลย แทนที่จะไปกินยาที่จำเป็นพวกนี้ ดันไปกินยาพวกนี้แทน มันเลยยิ่งทำให้เหมือนไม่ได้ทดแทนไตได้ครบถ้วนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราล้างไตแล้วเรายังไม่ค่อยสุขสบาย เพราะว่าเรายังมีหน้าที่ในการกินยา เรามีหน้าที่ในการล้างให้ครบ ไม่ว่าจะเลือกล้างด้วยมือนะคะ หรือว่าเลือกล้างด้วยเครื่อง ล้างไตทางช่องท้องอัตโนมัติ แล้วก็ถ้าเราเลือกฟอกเลือดก็อย่าลืมนะ เราต้องไปทำให้ครบ สี่ชั่วโมงเต็มอาทิตย์ละสามครั้ง เป็นไปได้ที่เราจะทำแค่สองครั้งต่อสัปดาห์ได้ ถ้ายังมีฉี่เยอะ แต่ถ้าฉี่น้อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยการทำสองครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ โอเค หวังว่าอย่าลืมนะคะ คำถามเราวันนี้เริ่มต้นว่า เอ๊ะ ทำไมเราล้างไตแล้วเรายังรู้สึกไม่ค่อยสุขสบายเหมือนคนทั่วไป อย่าลืมเพราะว่าอะไร เพราะการบำบัดทดแทนไต เราทำงานแทนไตได้แค่ข้อเดียวคือการทิ้งของเสียตัวเล็กเท่านั้น ที่เหลือทั้งหมดต้องอาศัยการกินยา การคุมอาหาร และสุดท้ายก็คือทำให้ครบถ้วน เพราะว่าทำให้ครบถ้วนก็ยังได้เท่านี้ มันอยู่ที่ใจเราเยอะเหมือนกันนะคะ ในการที่เราจะต้องเข้าใจว่า อ๋อ บริบทของเราเนี่ยมันอยู่ในหน้าตาแบบนี้ การปรับตัวปรับพฤติกรรมเราให้เข้ากับการล้างไตเนี่ย มันถึงจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ